สวัสดีค่ะ ป้ากิ๊กทำสวนนะคะ มากับสายฝนค่ะ ฝนตกกระหน่ำเลย วันนี้จะพามาปลูกผักบุ้งแก้ว ปลูกยังไงให้ต้นสม่ำเสมอสวยงามนะคะ เราจะต้องเพาะต้นกล้าก่อนมาดูกันค่ะ ผักบุ้งแก้วนะคะ ไม่ใช่ผักบุ้งจีนนะ ต้นหนึ่งจะแตกเป็นกอใหญ่เลยค่ะ เพราะฉะนั้นเราอย่าเอาไปหว่านเมล็ดพันธุ์แพงแล้วก็หาซื้อยาก ให้ใช้วิธีเพาะในถาดหลุมก่อนนะคะ แล้วก็เอามาปลูก นะ เอามาแยกปลูก นี่คือต้นกล้าค่ะ สวยไหมคะ ถ้าต้นไม่สมบูรณ์อย่างเงี้ย เราก็ถอนทิ้งอย่างเงี้ย เราไม่ต้องเอาไว้นะคะ คัดเอา วิธี เพาะต้นกล้าให้ต้นสม่ำเสมอก็คือ ให้คัดนะคะ คัดเอาต้นพันธุ์ที่รากเขายาวแล้วเอามาลงก่อน ส่วนรากที่ยังไม่ยาวเราก็บ่มต่อ วิธีบ่มเมล็ดผักบุ้งทุกคนก็รู้เนาะ แต่ส่วนมากจะห่อผ้ากันไม่ต้องห่อละค่ะ สมมุติว่าเราจะแช่ประมาณนี้เราก็เทใส่แก้วแล้วก็เอาน้ำล้างสัก ครั้งสองครั้งก็ได้นะคะ แล้วก็แช่ไว้เลยค่ะ แช่ไว้ในแก้วนั่นแหละ แล้วก็เอาอะไรปิดไว้ เช้าขึ้นมาแช่ก่อนนอนนะคะ 3 ทุ่ม 4 ทุ่มก็แล้วแต่สะดวกกันแล้วกัน พอเช้ามาเราก็มารินน้ำออก รินน้ำออกแล้วก็ ไม่ต้องไปห่อผ้าแล้วก็รินน้ำออกให้หมด แล้วก็เอาจานปิดไว้เหมือนเดิม นะคะ ข้ามไปอีกคืนนึงมาดู รากเขาก็จะแตกออกมาแล้วนะคะ เราก็มาคัด พอมีรากแทงออกมาเราก็มาคัดปลูก ส่วนที่รากยังงอกออกมานิดนึงหรือว่ายังไม่งอกเราก็เอาไว้ก่อนนะคะ เราก็มาคัดเอารากที่ยาวออกมาหน่อย เสมอกันพูดง่ายๆเนาะเอามาลงในถาดหลุม แล้ววิธีปลูกในถาดหลุมดินป้ากิ๊กก็บอกไปแล้วนะ ส่วนผสมที่จะทำให้ผักของเราโตเร็ว ป้ากิ๊กจะใช้ขุยมะพร้าว2ส่วนนะคะ แล้วก็ปุ๋ยอินทรีย์1ส่วน พีทมอส1ส่วน หรือว่าใครไม่มีพีทมอสก็ไม่ใช้ก็ได้นะคะ ใช้ปุ๋ยอินทรีย์กับขุยมะพร้าวก็พอ แต่ป้ากิ๊กมีก็เลยใช้ แต่รู้สึกว่าโตเร็วมากเห็นไหมคะ ต้นกล้าผักบุ้งแก้วในถาดหลุมวันนี้4วันค่ะ 4วันได้ขนาดนี้นะคะ สวยมาก ทีนี้เราก็จะเอามาปลูกในเนี้ยเพื่อที่จะ ได้ต้น ผักของเราเนี่ยต้นสม่ำเสมอแล้วก็สวยงามโตเร็วแตกกอดี เราก็ต้องปลูกเป็นระยะนะคะ ถ้าใช้วิธีหว่านนะก็ได้เหมือนกันแต่ว่าต้นจะโตไม่สม่ำเสมอ แล้วก็ทำให้ต้นน่ะไม่อ้วน เพราะว่าเขาเบียดกันแย่งอาหารกัน ทางที่ดีให้เราเพาะในถาดหลุมก่อนแล้วค่อยเอามาลง ถ้าเราปลูกกินเราไม่ได้ปลูกขายเนาะเราก็อาจจะเพาะไม่กี่หลุมก็กะกะเอาก็แล้วกันนะคะว่า เอาสักนิดสักหน่อย เดี๋ยวกินไม่ทันเพราะว่าต้นหนึ่งเนี่ยแตกเป็นกอแล้วตัดกินนะยิ่งแตกค่ะ ได้เยอะเพราะฉะนั้น ก็ไม่ต้องเพาะเยอะ แล้วเมล็ดผักบุ้งแก้วเนี่ย ตามร้านขายเมล็ดพันธุ์จะไม่มีหายากมากค่ะ มีแต่ผักบุ้งจีน ให้เปิดเพจดูสั่งทางเพจก็ได้นะคะ เมื่อกี้ก็สั่งมาเยอะแล้วหมดแล้ว แจก FC ไปคนละนิดคนละหน่อยเนี่ยเหลือแค่เนี้ย ทีนี้มาดูกันนะคะ ดินที่ใช้ปลูกนะ ไม่ต้องไปซีเรียสนะคะ ใช้ดินถุงนี่แหละ เนี่ยหรือว่าดินตามบ้านที่เรามี แต่ว่าค่อนข้างจะออกไปทางดินเนื้อแน่นนะคะ ดินหลวมๆผักบุ้งไม่ค่อยชอบ ชอบเนื้อแน่น ออกไปทางดินเหนียวหรือว่ามีแกลบดำผสมเยอะๆ ถาดป้ากิ๊กมีรูอย่างนี้ก็จะใส่เปลือกมะพร้าวสับลงไปนะคะ ไม่ให้ดินไหลหนี วางไปตามจุดเขา ทำไมไม่ใส่ไปหมด ใส่ไปหมดก็ได้ค่ะ ใส่เท่าไหร่ก็ได้ตามใจชอบ คืออย่าให้ดินไหลลงออกจากรู กระถางของเราที่เจาะไว้นะคะ เจาะไว้เพื่อให้ระบายน้ำ หรือว่าไม่เจาะรูได้ไหมป้ากิ๊กก็ได้เหมือนกันค่ะ แต่ว่าหน้าฝนน่ะ ถ้าตากฝนน้ำก็จะล้นแล้วดีไม่ดีบางทีจะมี ยุงมาไข่นะคะ เอาเลี้ยงแบบว่าไม่มีน้ำดีกว่า เอาชื้นเอาแฉะ ดินที่ป้ากิ๊กซื้อมาในส่วนมากจะเนี่ยอันเนี้ยแกลบดำเยอะมากเลยค่ะ เอาปลูกอย่างอื่นไม่ work เพราะว่าปลูก kale ก็ไม่ work ค่ะ เทออกมาข้างในแฉะชื้นฉ่ำเลย ป้ากิ๊กก็เลยจะเอามาปลูกผักบุ้งแก้วดีกว่า ผักบุ้งจีนก็ได้ ผักบุ้งแก้วก็ได้ เพราะว่าเขาดูดน้ำซับน้ำได้ดี ผักบุ้งชอบน้ำอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นดินแบบนี้ไม่มีปัญหาค่ะ เนี่ยแฉะเลยเห็นไหมคะ ซื้อมาเป็นอย่างนี้เลย เพิ่งจะปาดถุงนะเนี่ย ถ้าเอาไปปลูกผักอื่นไม่ดีแน่ แค่นี้พอละ เหลือขอบไว้สักหน่อย น้ำไม่รดละแฉะแล้วปลูกได้เลยค่ะ ทีนี้การปลูกเราก็ต้องเว้นระยะ อยากให้โตก็ห่างหน่อย เนาะ เอาประมาณสัก ถ้าแตกกอดีเราก็เอา2แถวพอ เพราะกระบะใบนี้มันไม่ใหญ่ ป้ากิ๊กจะปลูกแค่นี้ก่อนนะ ประมาณสัก6หลุม แค่นี้ อยากให้ได้เขาแตกกอดีเนาะ เราก็ต้องปลูกห่างๆหน่อย แค่4วันเอาออกมาปลูกได้เลยเหรอป้ากิ๊กก็เหมือนเราหยอดหลุมอย่างนี้แหละ แต่เรามาปลูกในนี้เพื่อที่จะคัดให้ต้นสม่ำเสมอสวยงาม เนาะ อันนี้เราดูออกแล้วว่าเขาสม่ำเสมอกันสวยงามดีแล้ว ก็นำมาปลูกได้ อันนี้เหลือต้นเดียว ที่จริงหยอดหลุมละ2ต้นนะคะ แต่ว่าต้นไม่สมบูรณ์ป้ากิ๊กก็ถอนทิ้งไป เนี่ย อันนี้คือต้นเดียว เนี่ยหลุมนี้2ต้นก็มี2ต้นก็แยกกัน นะเนี่ยหยอดไว้2มุมค่ะ แยกกัน โอ้แล้วจะปลูกยังไงหวัดไหว <laughs> เยอะมาก ใครอยากได้นะรอให้รากเดินดีก่อนค่ะตอนนี้ห่อไม่ได้ให้รากเกาะกันแน่นก่อนเดี๋ยวจะแจกค่ะแจกไปปลูก
แจกเม็ดไปเถอะ
คุณลุงบอกแจกเม็ดเอา งั้นก็เอาเมล็ดเนาะใส่ซองกันแจกกันไปคนละนิดคนละหน่อยอย่าเอาไปเยอะที่จริงให้เยอะแล้วปลูกไม่ไหวแล้วก็เอาไปทิ้งเสียดายแบ่งกันไปจะได้ปลูกทั่วถึง นะใครซื้อปุ๋ยซื้ออะไรแล้วก็ขอมาก็แล้วกัน ป้ากิ๊กขอผักบุ้งแก้วหน่อยแล้วมี FC เอาไปปลูกแล้วส่งมาให้ดูแล้วนะคะส่งถ่ายรูปส่งทางไลน์ให้ป้ากิ๊กดูว่าป้ากิ๊กผักบุ้งที่ ป้ากิ๊กให้มาสวยมากเลยโตแล้วค่ะ ป้ากิ๊กก็ไม่แน่ใจให้ทั้งผักบุ้งจีนผักบุ้ง ทั้งสองอย่างนั่นแหละเนาะก็เลยถามว่าเป็นผักบุ้งแก้วหรือผักบุ้งจีนเขาตอบมาว่าเป็นผักบุ้งแก้วค่ะโอ้สวยมาก โอเค แล้วเราจะไปปลูกที่ไหนหวัดไหวเนี่ยพ่อมันเยอะนะ แต่ถ้ามันโตมานะ รากมันเดินดีมันไม่ตายหรอกแต่ป้ากิ๊กก็คงต้องแจกอยู่ดีนะคะไม่เอาไว้แน่นอนเสียดาย ก็ต้นหนึ่งเนี่ยแตกเป็นกอเลยนะคะ ให้รากเดินดีๆก่อนไม่เอาไว้ค่ะ เดี๋ยวจะห่อกระดาษใส่ถุงพลาสติกใส่ไปในลังนั่นแหละ
พวกนั้น ก็ตัดต้นอ่อนผัด
แต่ต้นอ่อนของผัดเสียดายนะมันต้นใหญ่นะผักบุ้งแก้วอ่ะ
แบ่งปลูกไป
ถ้าจะ ผัดก็คงไปเอาผักบุ้งจีนนี่ละหวานอันนี้ไม่เอาหรอกเอาไว้ยังไงก็เสียดายผักบุ้งแก้วนะเมล็ดพันธุ์หายากเอาแค่นี้ก็รดน้ำ
มาปลูกมันจะแดนหน่อย
สวยจริงๆ เดี๋ยวจะปลูกสัก3กระถางแล้วก็เราคือปลูกเพื่อที่ จะทดลองดูว่าเขาโตยังไงเขาชอบปุ๋ยอะไรกินยังไงตัดอย่างนี้แล้วแตกไหมเราจะต้องทดลองดูเนาะ แล้วก็จะได้แนะนำ FC เอาไปปลูกนะคะ โอ้สวยมากจริงๆนะ รอแจกนะคะเอาไปเลย โอเค อันนี้นะ พอเขาโตหน่อยเราให้ปุ๋ยประเภท ไนโตรเจนเยอะๆ ผักบุ้งชอบไนโตรเจนไนโตรเจนก็คือผักปุ๋ยบำรุงใบนะคะจะมีอยู่ในประเภทขี้วัว
ที่วัว
นะหรือว่าน้ำหมักชีวภาพเกี่ยวกับพืชผักที่เอาไปหมัก หรือว่าปุ๋ยอินทรีย์นะคะ ถ้าเป็นปุ๋ยเคมีก็คือ 4600 46 ตัวหน้าก็คือตัว N ก็ไนโตรเจนนะคะ พูดกันชัดๆไปเลยเนาะ ใครอยากได้อะไรใส่อะไรก็ไปหามาใส่ อยากให้ผักงามก็เลือกเอากันแล้วกันตามใจผู้ปลูก แล้วก็ตัวนี้นะคะ อย่าลืม จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงให้รดเป็นประจำ นะ อันนี้เราไม่มีฟางก็ไม่จำเป็นจะต้องปิดฟางเรารดน้ำชุ่มๆได้อยู่แล้ว ไม่ต้องกลัวว่าเขาจะแห้งจะเหี่ยว รดได้ตลอดเวลานะคะ เดินมาเจอช่วงไหนอยากรดเมื่อไหร่ผักบุ้งไม่กลัวน้ำ รดไปเลย
กลางแดด
ชอบแสงแดดชอบน้ำ นะคะ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงก็ใส่ได้อาทิตย์ละ2 ครั้ง 2 ครั้ง 3 ครั้ง ถ้าขยันก็ใส่ไป โอเคนะคะ วันนี้ไม่ได้เอาใบมาบอกช่องทางติดต่อของป้ากิ๊ก ติดต่อป้ากิ๊กก็คือเบอร์โทรของป้ากิ๊กนะคะ 0807527300 ถ้าไลน์ป้ากิ๊กก็พิมพ์ภาษาอังกฤษไปค่ะ ตัวเล็ก หมดเลย ยุพาลัย YUPALAI ยุพาลัย 2499 ก็สามารถติดต่อป้ากิ๊กได้แล้วนะคะ โอเคค่ะ คลิปนี้ก็เอาไว้เพียงแค่นี้นะคะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ